สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารลีกอเมริกากันครับสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่งจะจบลงไปหมาดๆเลยนะครับกับการเกมแข่งขันที่วันนี้ทีมของพรพรรณออร์แลนโดต้องมาพบเจอกับทีมอันดับห้าของตาราง แล้ววันนี้ก็เป็นทีมของผู้ออร์แลนโดที่สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้แบบสุดปัง สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราเล่นด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขจริงๆ ของเพื่อนๆร่วมทีมต่างก็มีความสุขครับ เพราะว่าวันนี้ออร์แลนโดทำกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย โดยเฉพาะพรพรรณเกิดปราชญ์ของเรามือเซตคนเก่งของเรา วันนี้มีการเซตที่หลากหลาย แล้วก็มีความเข้ามือกับเพื่อนๆเป็นอย่างดีเลยครับ เซตให้เพื่อนทุบเอาทุบเอาได้อย่างปังเลย ซึ่งก็มีโมเมนต์ความน่าประทับใจเกิดขึ้นหลายอย่างสำหรับแมตช์นี้ มาเริ่มกันที่โมเมนต์เมื่อผู้มีการขุดบอลได้อย่างปังทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นบอลต่อได้ แล้วก็ทำให้ทีมสามารถทำแต้มได้ ครอมบี้ก็เข้ามาพูดคุยเม้าท์มอยกับผู้อย่างมีความสุขเลยครับ นี่แหละครับเป็นการ support ของเพื่อนในทีมที่น่ารักจริงๆ นอกจากนี้ดูจากภาพนี้ได้เลย ผู้ของเราวันนี้มือเซตคนเก่งของเราก็ยังสามารถบล็อกคู่แข่งได้แบบปังๆด้วย แล้วมากันที่ภาพนี้ครับ เป็นโมเมนต์ของผู้ที่สามารถเซตบอลเร็วให้เพื่อนร่วมทีมตบได้ถึงสองแต้มรวดเลยครับ นี่แหละครับพิธีกรหรือว่าคนพากย์ถึงกับบอกเลยว่า so good ก็คือดีมากๆเลยสำหรับผู้ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความสุขของทีมออร์แลนโดที่วันนี้ทุกคนช่วยกันร่วมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้ก็เซตได้ดีมากเข้ามือกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีทำให้วันนี้สามารถคว้าชัย สามต่อหนึ่ง เซตได้สำเร็จเก่งมากๆเลยครับ